แนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยตัวแดงๆมือนี้ของบักมี่น้อยเด้อยี่สิบหกกุมภาพันธ์ เด่นสองห้าหกครับสองห้าหกเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับอย่าลืมมาลัยน้ำใจของคุณมาลัยน้ำใจที่มอบมาให้กับงวดที่แล้วน้ำเด้อขอให้ท่านโชคดีครับ
เจ้าฮักษาจังได้มาสืบไว้ยอดถวยไทยพระศาสนา ศาสนายอดถวยไทยพระศาสนาองค์สตานาคา เจ้านาคาเจ็ดองค์องค์นาคาเจ้าองค์เทวาเอ่ยให้เกษมสุขล้นบุญล้นพระบารมี บารมีให้บุญล้นพระบารมี เอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยการบูชาครั้งนี้ให้มีได้แม่นกุศลผลบุญให้เฮาเอ่ยให้เป็นผลซอยโยสู่สนสุภานิพานพานิพานพานิพานสำราญลื่นให้ลุงเลืองนิรันดร์เธอ